ผู้ชมเตรียมแคปหน้าจอผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญ หนึ่งเก้าหก ศูนย์ห้าสี่จับคู่สามตัวบน หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สองตัวศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกค่ะ กลางล่างเบิ้ลไห่แปดหนึ่งแปดสาม ศูนย์เก้าสามเก้าค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ อันนี้ก็คือยายดาวค่ะให้งวดแรก มาช่องเจ๊แดงงวดแรกค่ะ อันนี้เลขเล่าเพิ่นบ่ถูกเนาะ เลขเล่าไม่ถูก ตัวเดียวค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งค่ะ ยายดาวจับตามอง เสี้ยนใหม่ จะเข้าหรือว่าเข้าเนาะค่ะ เซียนอุตรดิตถ์เลขวิ่งเข้าทุกงวด เอ้า เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งค่ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เอ้าให้ตัวเดียวกันครับผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนี่ อ๋อ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าอ้าวถูกเลขอาจารย์ต่อยที่เจ็ดแปดนะ ข้างล่างก็ศูนย์กับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ้าวหลักร้อยศูนย์กับห้าแนมเบิงเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ ใครสนใจกระบองอาจารย์ต้อยก็ยังเหลืออยู่นะคะตะบอง ตะบองอาจารย์ต้อยว่าซะกระบอง กระบองท้าวเวสสุวรรณค่ะ แต่ได้มากกับอาจารย์ต้อยก็ยังอยู่เด้อค่ะเด้อ ยังอยู่นะคะยังอยู่นะ แล้วก็ เบี้ยแก้ชุดห่มผ้า รุ่นห่มผ้าจีวรนะคะ สั่งมาจากอาจารย์ต้อยค่ะ นะคะใครสนใจก็ทักได้ทางเจ๊แดงเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด วิ่งเงินแสนค่ะ วิ่งเสี้ยนบางแสนบ่เป็นวิ่งเงินแสน เสี้ยนบางแสนเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวนี้ต้องมา จับคู่ได้ศูนย์หนึ่งคือกันได้ละเนาะถ้าจับเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ถ้าเจ็ดมาเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ถ้าเก้ามาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ป้าจับได้หลายเก้าถ้าศูนย์มาศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ ยังขาดศูนย์เก้าศูนย์เก้าอยู่เทิงๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าหนึ่งมาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ เอ้า เอ้าเจ๊แดงลืม แล้วก็ เรียกลอกขามเสียนค่ะท่านผู้ชมถ้าเข่าเข่า อีหลีที่เข่าตรงๆเด้เพื่อนให้เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะสี่ตัวนี้สี่ตัวมหัศจรรย์นี่เก้าหกเก้าสามเก้าศูนย์ หก สามหกศูนย์แล้วก็สามศูนย์นะคะถ้าจับนะ นี่ ล็อกเงินล้านเพิ่นให้หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ นะล็อกเงินล้าน ไม่สองสูตรของปูบุญมีเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อยข้างล่างนะคะข้างล่าง ข้างล่างเจ็ดแปดหนึ่งสี่ประกบคู่ค่ะ เจแดงว่าซื้อบนล่างได้เลยค่ะ บนล่างได้เลย แล้วก็สี่คู่มหัศจรรย์ เพิ่นบ่ให้มีสี่คู่ค่ะมีหกคู่เอาไปเลยค่ะ ได้ยินว่าเพิ่น แล้วแต่ความชอบเนาะ เนาะ สามสี่สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าสามค่ะ นี่อาจารย์ต้อยลงคลิปไปแล้ว แล้วก็ เจ๊แดงซื้อแล้วฝันนะ ฝัน เจ๊แดงซื้อศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็เก้าเก้าแล้วฝันว่า ได้ ขาง่วนนะนะนะแบ่งกันกับเพชรพารวยบังเอิญเพชรพารวยส่งตัวเลขมาให้ ศูนย์ข้างบนเนาะค่ะเนาะถือกันกับที่ซื้อไว้แล้วนะ เอาขอให้มาขอให้มา วิ่งเงินแสนแปดกับหนึ่งค่ะ เจ๊แดงจับคู่ให้เองค่ะแปด แปดศูนย์แปด เก้าแปดเจ็ดเดี๋ยวแต่สิไปจับเอาเนาะค่ะแปดกับหนึ่ง นะคะ วิ่งเงินแสนนะคะเข้าทุกงวดเด้อสิบอกให้ ค่ะ เลขสี่ทิศเจ๊แดงสองสามห้าหกสามสี่หกเจ็ดข้างล่างสองสามห้าหกข้างบนต้องติดตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าผิดก็คือผิดนะฮะ แต่ ดับนี้ดับนี้นะคะดับนี้ไม่เคยพลาดเลย มั่นใจนะคะ มั่นใจ เอาหนึ่งศูนย์ดับล่างบ่มีล่าง อืม บ่ต้องซื้อมันดอกบ่ถูกก็บ่ต้องเอา คนโคราชลงประเดิมประเดิมครั้งแรกนะคะ วิ่งเจ็ดกับแปดค่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์นะคะ ห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เว้ยเจ็ดแปดหนึ่ง ตัวเด่นน่ะหรือสี่เจ็ดแปดศูนย์ก็ได้เนาะค่ะข้างล่างศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ เซียนโคราชจับตามองเด้อค่ะเซียนโคราชสิเข้าบ่แคปหน้าจอไว้ค่ะ เซียนหนองคายค่ะเซียนหนองคาย อันนี้สิเป็นเลขล่างเพิ่นเด้นี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่ เพิ่นเอามาจับมาใส่นี่ ศูนย์กับหนึ่งอ๋อถ้าหนึ่งมาเพิ่นสิได้หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าบ่เอา หนึ่งศูนย์บ่เอา น่ะ สามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะเพิ่นให้ตำแหน่งที่เจ็ดน้ำหนักที่เจ็ด ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์เจ็ดคือตัวเด่นศูนย์ห้าไม่เอาเนี่ยตัวมันสิออก วิ่งบ่ใครผ่านนะคะศูนย์อ่ะเขาเจ้าวิ่งกัน แปดกันบ่ ก็ไปใส่ศูนย์แปด ไปใส่หนึ่งแปดจะมันยัง เสี้ยนหนองคายหนึ่งอ๋อนี่ไง หนึ่งเพิ่นอ่ะ เอาขึ้นมาจักหน่อยนะ อยู่ไก่ตาฟางนะคะเนาะ เด่นหนึ่งวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะ เซียนหนองคายวิ่งหนึ่งข้างล่างตัวเดียวถ้ามีแปดก็เอาใส่หนึ่งแปดนะคะถ้ามีเก้าก็ใส่หนึ่งเก้าได้เลย นะคะ ดูสิสิบสี่วันวาเลนไทน์นี่บอก เนาะ นี่พระเอกของช่องข่อยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะ บายเจ๊แดงจับประกบให้เลยนี่ ศูนย์หก หกหนึ่งหกแปดศูนย์สาม ศูนย์เก้า มันสื่อละไปล่ะ จับคู่ให้เพื่อนมันสื่อละไปเตีย หกแปดนะ ศูนย์มาแน่นอน เจ๊แดงมั่นใจแปดมาล่างแน่นอน แปดกับหนึ่งน่าจะบ่มาน้ำกันนะคะ ถ้ามาใดก็มาบนนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกไปสันบอก ศูนย์เป็นพระเอกของช่องคนสกุลจันทร์ก็ยังติดหก หกศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่นะคะเนาะ ลองแปดศูนย์แปดห้านะ นะคะ ศูนย์หกสามก็อาจจะเป็น ข้างล่างสามศูนย์ เอ้า คุณกัลยาอยู่ใส่ละบะนี่ คุณกัลยาอยู่ตรงไหนเนาะ หายแล้วบ่ บ่มีคุณกัลยาเด้เนาะ ศูนย์สามสามเก้าสามห้า ศูนย์ห้าศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์สามสามเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามห้าคนสกุลจันทร์เจ้ารับกินแปด โอ้ย แปดน่าจะบ่มาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เนาะถ้ารับกินตัวเดียวน่ะมันจะมันจะเข้านะคะถ้ารับกินสองตัวมัน เออรับปกติเพิ่นว่ารับกินตัวเดียวนี่ มันจะ มันมันจะบ่มาค่ะ นะเจ้ารับกินแปดรับกินตัวเดียวจะบ่มาค่ะ ท้ายนี่ก็ของแม่กัลยาเนาะค่ะ เด่นข้างบนสามกับสี่นะคะ สามสี่ ถ้าสามมากกับสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่มาสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ค่ะ หกสามแปดหกสามเก้าหกสามศูนย์ เด่นล่างสามกับเก้าค่ะ สามสี่สามเจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า เอ้า คือให้มาจั่งซั้น บ่ผิดบ่เพี้ยนเด้ค่ะเด้ เพิ่นให้มาจั่งซั้นเนาะ ถ้าเก้ามาสิเป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าซั่นบ่ ฮะ โอ้ย เจ๊แดงหาให้เบิ่งให้ชัดเจนนะคะ เจ๊แดงก็งงอยู่เหมือนกันนะ นะคะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเป็นจังใดละบัดนี้ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ สามกับเก้าเพิ่นก็น่าจะให้เก้าเด้อล่ะเนาะสิบ่เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าไปซั่นบ่ฮึเพิ่นคือสี่มาใส่อยู่ใส่ละเก้าเพิ่นมีแต่มีแต่สี่เก้าตัวเดียวถ้าว่าเด่นเก้าเนาะเพิ่นเด่นสามกับเก้าค่ะสามสี่สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าก็ว่าเด่นเก้าว่ามีเก้านะถ้าเด่นเก้าก็น่าจะมาเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะเป็นไปได้เอาตามเพิ่นว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมั่นใจว่ามาสามสามสี่เข้ากันก็เลขสี่ทิศเจ๊แดงนะฮะก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนแม้แต่เทวดาเนาะค่ะเนาะเทวดายังไม่คิดตัวเฮาอยู่ <laughs> เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อทุกผู้ทุกคนผู้เพิ่นให้คำนวณถูกก็ถูกเนาะค่ะคำนวณถูกทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้คำนวณไม่ถูกก็เป็นไปไม่ได้ต้องมีหลุดมีเข่านี่คือคนสอบตัวเลขสอบมักมักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านค่ะเนาะค่ะแล้วแต่ความชอบและบุญวาสนาของตัวเองบุญวาสนามีก็สิฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นละเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ